โอเค อันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าเวลาศึกษาเรื่องศาสนศาสตร์เชิงลึกเนี่ย มันจะต้องมีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์พ่วงขึ้นมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอแชร์ PowerPoint เพื่อพูดถึง เรื่องเกร็ดความรู้อันหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ เรื่องต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องที่คนที่ไม่ได้อ่านหนังสือประวัติศาสตร์เนี่ยอาจจะงงๆแล้วก็เข้าใจตัวเลขผิดนะครับ มันจะเป็นเกร็ดความรู้เรื่องเลขศตวรรษนะครับ เช่นคำถามแรกนะครับ ผมถามว่าคริสตศักราช 1517 อยู่ในศตวรรษใดคริสตศักราชที่ 1517 อยู่ในศตวรรษใด ผมมี2 choice นะครับ choice แรกก็คือศตวรรษที่ 15 แล้วก็อีก choice หนึ่งเนี่ยคือศตวรรษที่ 16คำถามว่ามันอยู่ในศตวรรษใดนะครับ สมัยก่อนที่จะอ่านเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ย ผมก็เข้าใจว่าปี 1517 เนี่ย มันขึ้นต้นด้วยเลข 15 นี่ มันก็น่าจะเป็นศตวรรษที่ 15 นะครับ แต่ในความเป็นจริงในทางประวัติศาสตร์ในตำราวิชาการเนี่ย ปี 1517 นะครับ จะอยู่ในศตวรรษที่ 16 นะครับ ปี 1517 เนี่ย อยู่ในศตวรรษที่ 16 ปี 1517 นี่เป็นปีที่มาร์ตินลูเทอร์ปฏิรูปโปรเตสแตนต์นะครับ อยู่ในศตวรรษที่ 16 นะครับ ไม่ใช่ศตวรรษที่ 15 การนับเลขศตวรรษมันต้องบวกไปอีก1ศตวรรษนะครับ เหมือนคำถามที่2นะครับที่ผมถามว่าคศ 1907 อยู่ในศตวรรษใด อันนี้ก็ต้องตอบศตวรรษที่ 20 นะครับ ไม่ใช่ศตวรรษที่ 19 โอเค อันนี้เล่าให้ฟังนะครับว่าปี 1907 เนี่ยอยู่ในศตวรรษที่ 20 ปี 1907 เนี่ยเป็นปีแห่งการผมต้องเป็นปี 1906 ที่เกิดการฟื้นฟูที่อาซูซานะครับ และคำถามสุดท้ายนะครับ ทศวรรษ 1960 คือช่วงปีใด คำถามสุดท้ายนะครับ ทศวรรษ 1960 คือช่วงปีใด มี2 choice choice หนึ่งคือ 1960 ถึง 1969 กับอีก choice หนึ่งคือ 1950 ถึง 1959เรื่องทศวรรษเนี่ยจะนับตัวเลขตรงๆนะครับ ไม่ต้องบวกเลขย้อนไปย้อนมานะครับ ทศวรรษ 1960 เนี่ยก็คือยุค 60 หรือยุค 60 นะครับ คือนับตั้งแต่ปี 1960 จนถึง 1969 นะครับ ถ้าเป็นทศวรรษเนี่ยจะเป็นเลขตรงไปตรงมานะครับ ทศวรรษ 1960 จะเป็นปี 1960 ถึง 1969 โอเค อันนี้ก็เป็นการนับเลขศตวรรษนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะพูดเลขศตวรรษเยอะแล้ว ถ้าพี่น้อง เข้าใจเลขศตวรรษผิดเนี่ยมันจะการจำปีมันจะเคลื่อนไป100 ปีนะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้ตามตำราทางประวัติศาสตร์นะครับ โอเค ก็ วันนี้ผมก็จะมาสรุปรวบยอดคริสตจักร3ยุคนะครับ คือคริสตจักรเนี่ยก็มีอายุมาเกือบ 2,000 ปีแล้วนะครับ มีอายุมาเกือบ 2,000 ปีแล้ว ซึ่งตลอด 2,000 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็จะแบ่งคริสตจักรเนี่ยเป็น 3 ยุคแบบกว้างๆนะครับ ยุคแรกเนี่ยก็คือคริสตจักรยุคแรก เป็นยุคที่ผมใน PowerPoint เนี่ยผมใช้คำว่า early church นะครับ early ที่แปลว่ายุคแรกแล้วก็ church ก็คือคริสตจักร ยุคแรกเนี่ยก็คือจะนับตั้งแต่พระคัมภีร์กิจการนะครับ ตั้งแต่สมัยพระคัมภีร์กิจการเลย ยืดยาวจนมาถึงปีถึงคริสตศักราชที่ 325 นะครับ ที่เริ่มมีการประชุมครั้งสำคัญ อันนี้คือยุคแรกนะครับ ในช่วงตั้งแต่ ยุคของพระคัมภีร์กิจการยาวไปจนถึงปีคริสตศักราชที่ 325 ส่วนยุคที่2นะครับ ยุคที่2เนี่ยผมเรียกว่ายุคกลางนะครับ ยุคกลางเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่า medieval church นะครับ เป็นยุคกลาง ยุคกลางเนี่ยจะนับตั้งแต่ปีคศ 325 ที่เริ่มมีการปฏิรูปศาสนาในอาณาจักรโรมนะครับ ยาวจนไปจนถึงปี 1500 นะครับ คือช่วงประมาณศตวรรษที่ 16 ศตวรรษที่ 16 ก็คือปี 1500 จนถึง 1599 นะครับ ในช่วงศตวรรษที่ 16 เนี่ยมัน มีการปฏิรูปของคริสเตียนเกิดขึ้นนะครับ หลังจากศตวรรษที่ 16 เนี่ยก็จะเป็นยุคของยุคที่ 3 นะครับ เป็นยุคปัจจุบัน แต่ในสไลด์ที่ผมโชว์เนี่ยจะเขียนคำว่า Restored Church นะครับ โอเค ก็จะกล่าวให้ฟังอย่างย่อๆว่า การสรุปรูปยอดในวันนี้นะครับ ผมจะแบ่งช่วงคริสตจักรเป็น 3 ยุคด้วยกัน ยุคแรกเนี่ยก็คือยุค Early Church หรือยุคแรก ส่วนยุคที่2เนี่ยก็คือยุคกลาง ส่วนยุคที่3เนี่ยก็คือยุคใหม่นะครับ หรือยุคของการรื้อฟื้น ก็จะแบ่งเป็น 3 ยุคด้วยกันนะครับ อ้อผมลืมบอกไปกราฟที่ผมเอามาโชว์ แผนผังที่ผมเอามาโชว์เนี่ย ผมเอามาจากหนังสือ Apostolic Church Arising ของโรเบิร์ตไฮเลอร์กับชักเพียสนะครับ ผมเห็นว่าแผนภาพนี้มันชัดเจนดีผมก็เลยแบ่งมานะครับเดี๋ยวผมขอดื่มน้ำไม่เกินครึ่งนาทีนะครับ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับท่านบีมนะครับที่มาฟังการแนะแนวในวันนี้นะครับ ท่านบีมเองก็เรียนพระคริสตธรรมอยู่ คิดว่าวันนี้น่าจะทำให้เรียนวิชาประวัติศาสตร์คริสตจักรได้กระชับขึ้นเยอะเลยนะครับ